ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับพบกันอีกครับในคลิปนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนี่ผมก็ได้ทำการเปิดกล่องเจ้าโดรนฝึกหัดชนิดหนึ่งนะครับเป็นของเล่น นะครับก็อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ครบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำ เสนอเกี่ยวกับการใช้นะการการขึ้นโดรนนะครับการ take off ดูซิว่า อุปกรณ์อะไรที่มีครบแล้วเนี่ยจะ take off ไปได้แค่ไหนนะครับผมก็ใส่แบตละเอาแบตไปชาร์จแล้วตอนนี้ใส่แบตนะครับ ใส่แบต แล้วก็ กดลงไป นะ กดลงไปให้พอดีเดี๋ยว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  ถ้า ไม่พอดีเดี๋ยวสายหักก็เสียอีกนะ ลงได้ไหมเอาลงได้โอเคนะ ลงได้นี่ใส่แบตเรียบร้อยละ นะครับ เอาละเช็คไฟเช็คไฟ ติดไหม ติดนะครับติดนะครับไฟติดนะครับตรงนี้นะโอเคตรงนี้ก็ถือว่าโดรนตัวนี้พร้อมแล้วนะครับทีนี้ ชุด control นะครับชุด control ชุดรีโมทอะไรก็นี่ผมใส่แบตไว้แล้วนะครับใส่แบตไว้แล้ว นะเราก็จะทำการ เริ่มนะครับเริ่มทดลองใช้นะครับ จะขึ้นโดรนจะขึ้นจะ take off ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะ ดูซิว่า โอ้ลมแรงนะลมแรงตอนนี้ ดูซิว่าจะขึ้นไปได้แค่ไหนตอนนี้ลมแรงนะครับ ก็ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นสาย นะเป็นเสาอากาศนะครับก่อนอื่น ก็จะดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับเจ้าโดรนตัวนี้ก็จะมีมีฟังก์ชันให้กดหลายจุดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ให้สัญญาณ อันนี้ขึ้นนะครับขึ้นอันนี้ลงนะอันนี้หันหัวไปทางซ้าย นี่หันหัวไปทางขวานะครับ อันนี้ปุ่มนี้ ปุ่ม หลงทางนะหลงทิศทางถ้าหากว่าโดรน ไปไหนกลับไม่ถูกก็ให้กดปุ่มนี้ปุ๊บถ้าด้านด้านด้านหลังหรือด้านข้างหันอยู่มาทางตัวเราเนี่ย โดรนก็จะ พุ่งพุ่งวิ่งตรงกลับมาเลยก็จะเป็นด้านหน้ากลับมาที่ ที่เราเลยนะครับแล้วปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับขึ้นแล้วก็ลงนะอันนี้ก็ขึ้นก็ นะขึ้นแบบเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับขึ้นไปประมาณสักเมตร ไม่ประมาณไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ก็ลงนะลงอัตโนมัตินะกดตรงนี้ นะครับก็แล้วก็มีปุ่ม stop ยามฉุกเฉินก็กดปุ๊บมันก็มันก็หยุดเลยฉุกเฉินนะเครื่องก็ดับนะครับทีนี้อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะ on off ทีนี้มาซีกนี้ ซีกนี้ข้างบน อันนี้เดินหน้านะเดินหน้าเดินไปข้างหน้าอันนี้ถอยหลัง นะโดรนบินไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังอันนี้โดรนหักไปทางซ้าย นะอันนี้เบี่ยงไปทางขวานะครับอันนี้ก็ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆนะครับพื้นๆสำหรับคนฝึกหัดแล้วก็เป็นโดรนที่ฝึกหัดถ้าเราฝึกหัดการบินแล้วเอา เอาโดรนที่มี ราคาแพงนะมาทดลองนี่ตกไปไม่กี่ครั้งก็รับรองพังแน่เลยนะเรามาลองใช้ดูว่าเราใช้เป็นไหมแล้วก็ที่เราใช้เนี่ยมันจะ ได้ดีขนาดไหนแล้วมีโอกาสที่จะใช้ต่อไปไหมเพราะว่าโดรนนี่มีกฎหมายควบคุมอย่างรัดกุมละเอียดมากนะครับ เป็นเป็นเป็นอากาศยานที่ น่าใช้ แต่ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าจะไปต่อดีหรือไม่ด้วยกฎหมายของโดรนนี่ควบคุมละเอียดยิบเลยนะต้องจดทะเบียนนะต้องเอ่อมีใบ ใบขออนุญาตใช้โดรนนะครับแล้วก็กฎหมายใหม่นี่มีการ ทำประกันนะประกันโดรนด้วยนะประกันโดรนด้วยเหมือนกับใช้รถยนต์ทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็เสียภาษีปีหนึ่งก็เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นมีการตรวจสอบมีการขึ้นทะเบียนหมดแต่ว่าโดรนตัวนี้เป็นโดรนฝึกหัดนะครับฝึกหัดตกลงมาก็ไม่เสียดายนะครับไม่เสียดายก็ให้ได้ความรู้ส่วนเมื่อเล่นเป็นแล้วจะไปต่อหรือไม่อย่างไรก็ก็ก็ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าสมควรไหมก็ต้องศึกษากฎหมายโดรนให้ดีๆนะครับ โดรนทุกตัวที่ติดกล้อง นะครับโดรนทุกตัวที่ติดกล้อง จะต้องจดทะเบียนหมด นะครับจดทะเบียนตามกฎหมายเลยขออนุญาตหมดเลยเพราะฉะนั้นผู้ใช้โดรนมือใหม่พึงระวังด้วยนะครับเอามาดูปุ่มนี้อีกนะครับปุ่มนี้ เนี่ยปุ่มไปทางขวาปุ่มไปทางซ้าย ปุ่มลงเมื่อปุ่ม ลงมานี่ปุ่มไปข้างหน้าก็คือเป็นปุ่มที่ควบคุมโดรนแบบ ให้อยู่ในในสภาพเสถียรคือนิ่งๆให้อยู่นิ่งลอยอยู่กลางอากาศถ้าหากว่าโดรนกินไปทางซ้ายเราก็กด กดนี้ไปนะไปทางขวามันก็จะเบี่ยงไปนิดๆนะนิดๆถ้าโดรนไปทางขวาก็ให้กดอันนี้ไปทางซ้ายก็จะเบี่ยงไปนิดๆทำทำให้โดรนเคลื่อนไปอย่างเบาๆนะคือเอ่อ เหมือนกับ เหมือนกับเป็นการ กินซ้ายกินขวานะเหมือนกับปรับไม่ให้กินซ้ายไม่ให้กินขวาแต่ถ้าโดรนวิ่งบินไปข้างไปข้างหน้าเนี่ย นะ นะก็ขยับนะกดลูกศรลงล่างนี่ให้บิดถอยมาข้างหลังนิดนึงให้อยู่ในตำแหน่งที่นิ่งๆแต่ถ้าโดรนกินมาทางข้างหลังก็ให้กดลูกศรมาข้างหน้านะครับอันนี้คือ การ ใช้ฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ก็จะเซ็นเซอร์แล้วก็จะ calibrate ดูว่าจะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้สักนิดหนึ่งเอาขอกดกล้องตรงนี้จับภาพหน่อย นะครับก็จะดูว่าจะขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับลองดูนะครับ ก่อนอื่นก็จะเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตัวโดรนก่อน เซ็นเซอร์เปิดเปิดเอาละเปิดแล้วนะเห็นไหมไฟตรงนี้กระพริบ นะไฟกระพริบอ่าเซ็นเซอร์ไปข้างหน้าโอเค เซ็นเซอร์ไปข้างหลัง โอเค ทีนี้ calibrate อ่า calibrate นะ calibrate อ่า อ่า calibrate ละนะ calibrate ละ ก็คือเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเอาละทดลองขึ้นนะตอนนี้จะขึ้นแล้วนะครับ ทดลองก่อนว่าใบพัดทำงานไหมโอเคทำงานนะครับ โดรนก็จะหมุนอยู่ประมาณสักไม่กี่วินาทีแล้วก็จะหยุดเดี๋ยวเราจะขึ้นจากตรงนี้แล้วขยับเดินไปข้างหน้าสักนิดหนึ่งให้เห็นว่าโดรนไปได้นะครับโอเคหนึ่งสองสาม อ้าวไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับเราก็ได้ทำการทดลองเอาโดรนขึ้นไป สักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่าก็ ใช้ได้นะใช้ได้โดรนบิน ขึ้นบินได้นะครับขึ้นบินได้แต่ว่า ช่วงนี้ลมแรงนะครับลมแรงต้องสู้กับลมหน่อยหนึ่งทีนี้อาจจะไม่มีความนิ่ง ถามว่าทำไมไม่มีความนิ่ง ก็ เป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับสามารถบินขึ้นได้แต่ว่าการควบคุมซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลงหรือว่าปรับระดับปรับ ความเสถียรปรับกินซ้ายกินขวาที่บางทียังไม่ได้ต้องอาศัยทางทักษะในการใช้นะครับก็ ฝากว่าการใช้โดรนนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็มีกฎหมายควบคุมผู้ใช้โดรน นะครับโดรนทุกชนิด นะครับมีกฎหมายควบคุมหมดถือว่าเป็นอากาศยานที่ ได้รับการควบคุม นะครับ โดรนทุกทุกชนิดที่ติดกล้องต้องขึ้นทะเบียนหมดนะครับทีนี้ถ้าโดรนที่ไม่ติดกล้องก็กำหนดน้ำหนัก นะค่าน้ำหนักว่าหนักหนักเท่าไหร่ถึงจะ ไม่ต้องจดทะเบียนแต่ แต่ สำหรับผู้ที่จะใช้นั้นก็ขอให้ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายการใช้โดรนให้ละเอียด มันก็เหมือนกับการใช้รถยนต์ นะครับต้องมีการขออนุญาตการมีโดรนเมื่อขออนุญาตการมีโดรนแล้วขออนุญาตบิน นะขออนุญาตบินแล้ว ก็มีการเสียภาษีประจำปีนะเสียภาษีประจำปีนะปีหนึ่งรู้สึกว่าจะสองร้อยบาท นอกจากนั้นก็จะต้องมีการทำประกันด้วยนะประกันโดรนเวลาอากาศยานบินไปทำความเสียหายให้กับใคร นะรอบๆข้างเนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็ผู้ที่จะใช้โดรน นะ เพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อความบันเทิงเพื่อที่จะถ่ายภาพอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ให้ ศึกษาในแง่ในเรื่องของกฎหมายให้ละเอียด นะครับก่อนที่จะใช้เป็นสิ่งที่น่าใช้อากาศยานโดรนนี่แต่ว่า ควร ศึกษากฎหมายให้ละเอียด นะครับก่อนที่จะซื้อมาใช้แต่สำหรับโดรนโดรนเด็กเล่นขึ้นไป ไม่กี่เมตรนะครับแล้วก็ไม่มีกล้องก็ซื้อมาเล่นได้นะครับง่ายๆพื้นๆนะครับถือว่าเป็นการฝึกบินฝึกบังคับก็ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็นำ เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการ take off drone การขึ้นโดรนการบังคับแล้วก็ว่าด้วยเรื่อง ข้อควร ระวังในการใช้โดรนนะครับว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่นะครับโอเคนะครับแล้วพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ